สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะไม่ได้ทำในจุดต่ำสุดใหม่นะครับ ก็คือยกในส่วนของตัวlower low นะที่สูงกว่าบริเวณของตัว 1,556 นะที่เคยลงไปทดสอบนะครับในสัปดาห์ก่อนหน้า แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในตัวดัชนีก็จะเป็นการสร้างฐานนะเป็นการย่ำฐานให้แน่นครับเพื่อที่จะเล่นขึ้นต่อในรอบนี้เนี่ยนะครับคิดว่าในเรื่องของการกลับขึ้นไปในโซนบริเวณ 1,600 ถึง 1,610 จุดยังมีความเป็นไปได้ อะไรที่ทำให้เชื่อว่าน่าจะได้เห็นนะครับก็ผมมองในเรื่องของตัวกำไร ที่จะประกาศออกมาในรอบนี้ในไตรมาสที่ 3 ของหลาย ๆ บริษัทนี่แหละนะครับเพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าในส่วนของตัวคาดการณ์กำไรล่าสุดเนี่ยนะที่เรียกว่าเป็น earning preview เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายตัวหลายบริษัทนะครับมีสัญญาณของการส่งมอบกำไรที่ดีขึ้นในไตรมาสที่ 3 ขณะเดียวกันราคาหุ้นส่วนใหญ่ที่ลงมากองอยู่ข้างล่าง อาจจะเป็นการสะท้อนในตัวของกำไรไตรมาสที่ 2 ที่ไม่ดี แล้วเอาลุกในไตรมาสที่ 3 ที่เคยมองก่อนหน้านั้นเนี่ยว่ามันแย่นะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิดก็ได้นะครับซึ่งในตัวของสรุปคาดการณ์กำไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะครับที่จะมีการทยอยประกาศงบออกมานะแล้วก็มองว่าไตรมาสที่ 3 ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของตัวงบในกลุ่มธนาคารก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราจะต้องตามกันด้วยนะครับเพราะว่าเราจะอ่านในเรื่องของตัวกำไรขาดทุนในของงบธนาคารเสร็จ เราจะมาดูในเรื่องของตัวคุณภาพสินเชื่อ คุณภาพของตัวหนี้เสียนะครับแล้วก็แนวโน้มของการตั้งสำรองในอนาคต ถ้าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันสอดคล้องกัน นั่นเท่ากับว่าในเรื่องของคาดการณ์กำไรในไตรมาสที่ 3 ของบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีกว่าตลาดเคยคาดนะครับและจะทำให้ในเรื่องของตัวทิศทางของดัชนี แล้วก็หุ้นรายตัวรายกลุ่มนะครับจะมีการฟื้นตัวขึ้นตามลำดับนั่นเองและตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมมองว่าเราน่าจะได้เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์นะครับอย่างที่จั่วหัวในรายงานฉบับนี้นะเพราะว่ารายงานกำไรขาดทุนของบริษัทส่วนใหญ่ในรอบนี้เราเห็นนะว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอย่างพวกค้าปลีกนิคมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งชัดเจนครับเราจะเห็นภาพในเรื่องของการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในไตรมาสที่3นี่จะดีกว่าเมื่อปีที่แล้วแน่ๆแล้วก็ดีกว่าไตรมาสที่ 2 ด้วยนะเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ผมมองว่าจะเป็นเรื่องหลักครับที่จะทำให้ในเรื่องของตัวทิศทางดัชนี รอบนี้เนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการขึ้นทดสอบจุดที่มองเอาไว้ ทีนี้นอกเหนือไปจากในเรื่องของตัวงบการเงินของบริษัทจดทะเบียนที่เราจะต้องตามกันนะครับมีอะไรอีกบ้างที่จะต้องตามกันในสัปดาห์นี้นะผมคิดว่าในเรื่องของพวกตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเราเห็นไปละในฝั่งอเมริกานะครับที่แม้ว่าอาจจะเร่งตัวขึ้นเยอะกว่าที่คาด แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในฝั่งของตัวดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ไม่ได้ปรับตัวลงรุนแรงอะไรแต่อย่างใด นะครับดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้นะครับในฝั่งตัวเงินเฟ้อยุโรปที่จะมีการทยอยประกาศนะครับแล้วก็ตัวเลข GDP ของจีนนะไตรมาสที่ 3 ที่จะออกมาแล้วพลิกกลับมาขยายตัวสัก 3% กว่าเนี่ยน่าจะดีกว่าไตรมาสก่อนหน้าที่ประมาณ 0.4% นะครับน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ในส่วนของตัวตลาดเอเชียดูแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นได้ดีกว่าในฝากฝั่งของตัวตลาดหุ้นอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะเพราะว่าในฝั่งนั้นอาจจะยังคงมีประเด็นในเรื่องของตัวความกังวลเงินเฟ้อและดอกเบี้ยเป็นตัวที่กดดันอยู่นะแต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของตัวหุ้นไทยเองเนี่ยนะนอกเหนือไปจากปัจจัยที่จะต้องตามกันที่เป็นเรื่องของมหภาคกับกำไรบริษัทจดทะเบียนนะผมว่าในเรื่องของตัวทิศทางของกลุ่มสื่อสารในสัปดาห์นี้ก็มีหลายๆประเด็นนะครับที่น่าจะต้องติดตามกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกรณี Advanced Eve นะครับหรือจะเป็นในกรณี True แล้วก็ DTAC นะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้จะทำให้ในเรื่องของตัวทิศทางการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวรายกลุ่มเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนกันในสัปดาห์นี้นะครับทีนี้มามองกันในเรื่องของตัวหุ้นที่แนะนำประจำสัปดาห์นะครับก็แน่นอนครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดมีวันทำการน้อยนะครับแล้วก็มีการสร้างฐานของตัวดัชนีผลตอบแทนอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่สัปดาห์นี้ผมคิดว่าหลังจากกลับมาเปิดทำการเต็มที่นะครับแล้วทิศทางอย่างที่บอกไปนะครับว่าการเห็นงบการเก็งงบนะครับแล้วก็มองทิศทางในเรื่องของธุรกิจที่เห็นบรรทัดรายได้เนี่ยโตดีขึ้นหุ้นเหล่านี้น่าจะเป็นทางเลือกนะครับแล้วก็น่าจะ outperform ตลาดได้หรือว่าขึ้นได้ดีกว่าตลาดโดยรวมนะสัปดาห์นี้เนี่ยที่ทางทีมวิจัยเลือกกันขึ้นมาก็จะมีกสิกรนะครับแมคโครนะแล้วก็ในส่วนของตัว BEM นะก็รายละเอียดติดตามเพิ่มเติมครับในรายงานฉบับเต็มนะฮะแล้วก็ฝากนะครับในเรื่องของการโหวตให้กับทางทีมวิจัยแล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมสำหรับปีนี้ด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวทางในเรื่องของตัว ad โฆษณาต่างๆคงจะมีติดตามไปอีกทีหนึ่งนะโอเคในสัปดาห์นี้คงจะฝากเนื้อหาไว้เท่านี้ครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ